แกงไก่ใส่ปี สูตรโบราณเฮา โอ้คือหอมเลยเนาะ
ก็ใส่เครื่องก็หอม
หอมขนาดพี่น้อง ข้าวซะเลย เบิ่งพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ แต่แซ่บขนาดหอมหอม โอ้
เพียวๆเลยพี่น้องผักก็บ่เอามื้อนี้
มองนกไก่เปื่อยป่ะ เปื่อยดีครับ สูตรนี้นะแซ่บ มันกินโดนแล้วครับ ทานทีเนาะ
แม่น
ตำมันเลยพี่น้อง
ตำเครื่องตำเครื่อง
ตำเครื่อง
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมตะไคร้บ่
ตะไคร้
สิแกงพี่น้อง
แกงใส่ปี
นี่ไก่บ้านไก่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เมืองไก่บ้านซับเรียบร้อยแล้วพี่เนี่ย ไก่บ้านนี่พี่น้องเด้อ ไก่บ้าน ซับเรียบร้อยแล้ว สิแกงใส่ปี นี่ปีนี่เขาแช่เกลือใช่ไหมเนาะ
แม่นแช่น้ำเกลือได้นั่น
แช่น้ำเกลือไว้พี่น้องเพราะว่า
บ่ได้แม่นแหละ
บ่แม่นแหล่เพิ่นว่า สิแกงปีพี่น้องใส่ไก่บ้าน น้ำปลาร้าเฮา ขัวก่อนเนาะ ยายสิขัวเอาว่าซั่น
แม่น
ขัวก่อนขัวมันสุกเพราะว่าไก่มันสิหยาบเลยพี่น้องไก่บ้านเฮาเนาะ
แม่นอยู่ มันต้องเฮ็ดตามใจชอบซะก่อนพี่น้อง
<laughs>
อยากแนวใดก็เฮ็ดกินแนวนั้น
บรรยากาศทั้งบ้านครับฝนตกค่ำเมื่อเก่าพี่น้อง หัวเลยบ่ เรียบร้อยตัวนี้เรียบร้อยตัวนี้
เลย
ใส่หม้อเลย
ตำบ่ได้ตำแหลกคักเด้ เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ เอาเครื่องลงก่อน
ใส่น้ำเอาเจาะพี่น้องขัวก่อน เป็นตาเปื่อยไว้อยู่บ่แม่ไก่ ไก่เป็นตาเปื่อยยากๆไก่บ้าน
แต่ว่ามันคือเป็นตา
เป็นตาเหนียว
เหนียวคักอยู่ เอาไก่เฮามาใส่ซะก่อน หัวไก่ให้สุกๆก่อนแม่
คือว่าใส่อันนี้ก่อน
เดี๋ยวจะใส่
ไฟ ขัวก่อนพี่น้อง
คนไหนเนี่ย ใส่เครื่อง พร้อม
เนี่ยมันเดือดก่อนมันเดือดก่อนมันเดือดได้ไหม
มันเดือดก็ใส่โดดเครื่อง ตัวไหนมัน บ่นัวเฮาจะเพิ่มอีก ซุ่มนี่ใส่
สูตรมันบ้านเฮาพี่น้องกินง่ายๆเฮานี่แหละ
หัวแล้ว เดี๋ยวเพิ่มใส่ซุ่มนี่ใส่แต่ปลาร้าก่อน
แกง เคยกินบ่พี่น้อง แกงไก่ใส่ปีเด้อ แกงไก่ใส่ปี สูตรโบราณเฮา โอ้ มันเป็นแต่ไฟบ่แห้งบ่วะ
ใจคนนี่มันไหม้กว่าไฟเด้
<laughs>
ไฟมันก็ฮ้อนดาดอยู่หั่นล่ะ มันก็ให้มันฟดออกๆ ค่อยๆ เฮาจะคนมัน
เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอ้ คือหอมเลยเนาะ
ก็ใส่เครื่องก็หอม
หอมขนาดพี่น้อง หอมหินๆ เลย <laughs> เฮ้ย
ก็อย่าคนเร็วเลย
พอก่อน
คนเร็วมันสิได้ฟด
ให้มันฟดก่อนพี่น้อง
เอาคนเบิ่ง
ฟดจวดๆ เลยพี่น้อง เอาน้ำใส่ก่อนพี่น้อง เอาน้ำใส่ให้มันเปื่อยได้ไหมเนาะ
ย่านมันบ่เปื่อย ไก่มันเหนียว อ่ะ พอ
นั่น
พัดไปก่อนให้มันเปื่อยซะก่อนบัดนี้
เอาไว้ก่อนเนาะ
ปิดไปซะก่อน
น่า ฟดแล้วพี่น้อง ฟดแล้ว
คนมึงดูล่ะ
เปื่อยแล้วมั้งแม่เนาะ
เออ เปื่อยแล้วบัดนี้ ต้องสิเอาเครื่องใส่
พี่น้อง มา โอ้ย เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วแม่ พี่น้อง อ้าว เอาเครื่องใส่นี่
อ่ะ ใส่ยังไง ใส่ก่อนจักหน่อย
ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือลงไป รสดีก่อน
ใส่รสดี
ใส่รสดีลงไป ตามด้วยผงนัว
ของแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย อ่ะ ซิมบัดนี้
เดี๋ยว
ซิมเบิ่งดู มันพอดีแล้วบ่ รสชาติ
นัว นัว
นัวแล้ว
นัวแล้ว
นัวแล้ว อ้าว สิเอาใส่ได้บัดนี้
ปีบัดนี้ ซาวเอาเลยบ่
ซาวเอาเลย
พี่น้อง ใส่ปีเด้อพี่น้อง
ใบสีเขียวๆ ใบมะกรูดเด้อพี่น้อง
ซาวใส่เลย แกง ใส่ปีลงไปเลยพี่น้อง สูตรโบราณเฮา ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แกงไก่ใส่ปี
แซ่บแท้เด้
แซ่บแท้เด้นี่ เออ น้ำมันสิออกมา
อ่ะ ขาวๆ คนๆ บัดนี้ เอาเหี่ยซ้ำ เออ คนๆ บัดนี้
น้ำมันจะมาขาวๆ ปิดฝา
ซะก่อน เออ ปิดก่อน ให้ปียุบ
นั่น ยุบเลยได้แม่ เอายุบใส่รส ยุบใส่รสได้ ใส่หอมพี่น้อง ใส่เครือๆ นำบ่ได้เนี่ย
ใส่มันจังอร่อยดี
เออ สมอร่อยกันมา ผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ ผักนางตู่นี่
คนเลยบัดนี้คนเลย
คนคนเลยบ่
คนเลยก็ปรุงเลย
เรียบร้อยเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ แต่แซ่บขนาดหอมหอมเอาโอเคแล้วบัดนี้ โอ้พี่น้อง ฮ้อนๆเลยเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้องฝีมือยายหลอนพี่น้องเอ้ยแกง ยังไงแม่
ปีใส่ไก่
แกงไก่ใส่ปีหรือว่าแกงปีใส่ไก่พี่น้องพี่น้องโอ้ไก่บ้านนะพี่น้องเด้อเปื่อยอยู่เนาะแม่เนาะ
เปื่อยเปื่อย
เอาแม่สดเลยสดร้อนๆเลยนี่อู้
มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันสดซะก่อนฮ้อนๆมื้อนี้
ข้าวเหนียว ร้อนๆ เป็นยังไง
เฮ้ยสุดฝีมือ <laughs> สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
แซ่บขนาดพี่น้อง ไม่ได้กินโดนแล้ว แซ่บดีไหมฮะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อ
เพียวๆเลยพี่น้องผักก็บ่เอามื้อนี้
มันลูกไก่เปื่อยป่ะ เปื่อยดีครับ สูตรนี้นะแซ่บ มันกินโดนแล้วครับ <laughs> แกงไก่ใส่ปี น้ำมันสีขาว ขาวๆเลย สูตรโบราณพี่น้อง ลองมึงเด้อ บรรยากาศฝนตกดินเว้ย โอ้ มันหอนเลย มันนุ่นก้น <laughs> มันอยู่ในไก่เนาะ
อาจจะบ่มัน
หิวข้าวพี่น้องก็เลยบ่บอก <laughs> ยายหลอนหิวข้าวอ่ะ <coughs> ถ้าเราปลามาแกงใส่ปีมันคือ <laughs> บ่เข้ากันบ่
ปลามันบ่มัน
เปื่อยดีเว้ย
แต่ว่าคันเจ้าก็แกงอยู่เด้อเลยล่ะแต่ผู้มัก
เออใส่เข้าไปสมไปด้วยดีเว้ยเนาะ ใส่มะเขือเข้าไปพี่น้อง
มันจะตัดฝาด มันเป็นอะไรอ่ะ
กินง่ายๆพี่น้องนี่ล่ะบ้านสูตรโบราณเฮาแต่ว่ามันต้องไก่บ้านมันจะเข้ากันเนาะตอนปีไปใส่เบิดวะ <laughs> มันยบเบิด นี่ไก่เอา เอาล่ะเนื้อมันไก่เนี่ยมันบ่อ้วนเนาะจักหน่อยเนี่ยมันเข้ามันสิมัน
กำลังเริ่มสิมันแล้ว
แต่ว่าก็เริ่มมันแล้วพี่น้อง
นี่ล่ะบ่ให้กินโบราณเพิ่นว่าแกงใส่ปีบ่ให้กินโบราณแกงใส่ปีวะกินแล้วก็อย่าลืมแจ่วแพ้วผักคนว่าแนวนี้ล่ะจะกินข้าวงั้นบ้าคำจะเราเริ่มกับเบียนหานี่ว่าของเก่าของแก่มันก็แซ่บคือกัน
แซ่บอีหลีเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง <laughs> แกงไก่ใส่ปีสุดยอดเลย กระดูกเนาะ แซ่บครับเพื่อน สุดเป็นมากที่อิ่มไหมแต่ว่า
บ่วางบ่วงจักเทื่อเว้ย
แกงปีแกงไก่ใส่ปีกับแกงไก่ใส่น้ำมันส้มก็สุดยอดกันพี่น้องเนาะ ไม่ส้มบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
แซ่บคนละอย่าง ตัวนี้ก็รสหนึ่งตัวนี้ก็รสหนึ่ง
สวงเลย หอนดี ผมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ส่งคือจะอิ่ม ส่งคือจะของสิอิ่มเนาะ
ไปหมองใหญ่หนึ่งเบิดแล้วเขา
โอ้ แซ่บ สดร้อนๆคักเลยพี่น้อง
อือ ครับ
แกงไก่บ้านใส่ปีพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องเด้อสูตรแซ่บๆนะครับสูตรโบราณเพิ่นนะครับลองเบิ่งครับพี่น้องแซ่บของแท้นี่ไหมเนาะ เอาคลิปนี้เอาซะพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ถ้าคลิปมันสุภาพก็ขอตัวอภัยนำ ขอบคุณพี่น้องที่ว่าเบิ่งรับชมแล้วก็ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนแล้วพออยู่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ